กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอน พิมพ์ตัวหนังสือให้เป็นสีแดงนะครับทุกคน เออ ก็สีแดงอะไรก็ตามปกคลิปนะครับผม ก็สีแดงแบบตามแชทที่เวลาเราส่งอ่ะ ง่ายๆครับทุกคนก็ เตรียมรับชมด้วยนะครับ อ่าแต่ก่อนดูก็กดไลค์ subscribe ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป โอเค ก็ช่วงนี้ผมก็จะมาลงคลิปทุกวันนะครับทุกคน ก็วันละคลิปนะครับ ก็ว่างเนาะ <laughs> ปิดเทอม โอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทำกันเลย อันดับแรกฮะให้เราหาเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วโอเค แล้วให้เรากดส่งนะครับทุกคน โอเค ให้มันขึ้นทีมนะครับทุกคน นี่ทีม จากนั้นให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า รวยแล้วกันนะ เออ กูรวย โอเคทุกคนเนาะเสียงเพลงดังปิดซะหน่อย โอเคครับ อ่า ผมก็จะพิมพ์อย่างอื่นนะครับทุกคนนะ ขี้แอคขี้ฟันขี้อะไรก็ดึงขี้ดึงอะไรก็ได้นะครับทุกคน ก็จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้นะครับแต่ผมขอพิมพ์แค่นี้ก็พอนะครับทุกคน โอเคก็ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากไว้ โอเค บาย
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.